อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การสูญเสียมิใช่จุดจบ แต่คือการเกิดใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งต่างหาก การตื่นรู้ในแต่ละครั้งล้วนเป็นการเกิดใหม่อีกครั้ง เราเป็นผู้กำหนดความหมายของชีวิตตน การสูญเสียทั้งปวงล้วนเพื่อเปิดทางให้สิ่งที่ดีกว่าได้เข้ามา ทุกครั้งที่เราต้องย่อตัวลงต่ำ ก็เพื่อรวบรวมพลังในการกระโจนขึ้นอีกครั้ง เมื่อใดที่วางความคิดคร่ำครึอยู่ตลอดเวลาลง พลังใหม่จึงสามารถหลั่งไหลเข้ามา ผู้คนและเรื่องราวมากมาย จำเป็นต้องสูญเสียไปก่อน จึงจะสามารถก้าวเดินในเส้นทางใหม่ได้ กาลเวลาเดินไปข้างหน้า หากปล่อยมือจากอดีตได้ เราจะได้พบความปิติสุข หากวางความยึดติดได้ เราจะได้เกิดใหม่อีกครา การสูญเสียมิใช่จุดจบ แต่คือการเกิดใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่ง การตื่นรู้ในแต่ละครั้ง ล้วนเป็นการเกิดใหม่อีกครั้ง หากพบว่าตนเองต่อต้านสิ่งใดอย่างรุนแรง นั่นคือบทเรียนภาคบังคับในการฝึกฝน เพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นในตน การตื่นรู้เกิดจากการหยั่งเห็นในตนเอง เมื่อเราตระหนักถึงข้อบกพร่อง หรือพบแผลเก่าที่ฝังลึกในใจ จงโอบกอดตนเอง ยอมรับตนเอง ในเวลาเดียวกันอย่าลืมพัฒนาตนเองไปด้วย แม้ว่ากระบวนการนี้จะสร้างความเจ็บปวด แต่ช่วงเวลาอันยากลำบากเหล่านั้นเอง คือจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่สมดั่งใจไปทั้งหมด มีเพียงตัวเราที่รู้จักปลงได้เท่านั้น ทุกครั้งที่ตื่นรู้ ล้วนเป็นการเกิดใหม่อีกครา โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด